กำลังดูว่าตีไปทางไหน
มันก็แทบก็ได้เหมือนกัน หัวราวมันก็มีอยู่นะ
ตีได้ทั่วไปแหละตีไปเถอะ ใหญ่โต ตกก็ทั้งนานทำไมเดี๋ยวขี้เกียจอีก
ตีทีละคัน ฮ่าฮ่า ดูดิตีไปไหนวับอยู่ฝั่งนี้ตีไปฝั่งนู้นออกตรงกลางพอดี ตรงนั้นเลยใช่ไหมคันสุดท้ายแล้วใช่ไหม ปั๊บ แมว เออพอแล้ว <laughs> กลางคลองเหมือนกัน โอ้น้ำลงไปเยอะไป อ๋อน้ำลึกดีอ่ะ คันน้อยๆคันน้อยๆแต่คุณภาพ อ่าโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว เนาะ อุ้ยอุ้ย
เราเราก็เหยื่อปลาทูเนี่ย
ปลาใหญ่
เทียนแดงแน่ๆ
เขียดแดงแน่เลย ไม้แรกก็โดนเลย
เหยื่อตะเพียนแดงแล้วตกที่ว่าเนี่ย
ไม้แรกก็โดนเลย
ตกคอออฟเลยอะ
<laughs>
นะฮะว่าแล้ว
สั่งกวาด
ว่า
ทำไมดึงแรงเนี่ยวะตัวแค่นี้
มังมือนี่ครีมก็มีนี่
ตัวเล็กจัดเลยปล่อยมันไป
ไม่ได้แล้ว
เอาวะ
เอา พวกนั้นคนนะ
ตัวกระติ้วเองนะ
ผมจะเอาไปรวมกัน
เอามารวมกันใช่ไหม <laughs> เบ็ดเรามันเล็กไงลองดู
ทีนี้ว่า
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเบ็ดนี่เป็นเบ็ดเบอร์หนึ่งเจ้าปลานิน
เหยื่อปลานิล
เหยื่อปลานิน เหยื่อมงคลได้ทั้งทุกปลา เราสั่งกับว่าใช่แล้วไม้แรก
มาต่อไปก็เพียนแดงแล้วมึง
งั้นรอให้มันลากแรงๆดีกว่า
โอ้ยเนี่ยกินเก่งนี่หลายกันนี่
เกี่ยวอ่ะ เกี่ยวลงเกี่ยวมาเหรอ
ใช่ป่าวะ
ใช่
เดี๋ยวว่าปลามันกินของเรานะ
เกี่ยวมา
แกน่าจะตีมันของบนลุงเนี่ย ลุงตีตั้งนานแล้วเนี่ย
อืม ช่างมัน ไหนได้ปลาป่ะได้ปลาด้วย
ปลาของเรานี่แหละ เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็มันกินไงถึงได้ยัดขึ้นไง เดี๋ยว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  เดี๋ยวจะตีไฟมาทับของเราเนี่ยเอา ไป
อันนี้มันก็มีปลาอยู่
มีเหรอ
นี่
เฮ้ย
ปลาตัวกระติ้วเดียว ดึงตั้งนานแล้วไม่สนใจมันเบ็ดมันเล็กต้องเป็นเบ็ดใหม่ อ่ะเหยียบหมดไปแล้วเว้ย ขยับตัวเบ็ดขึ้น เบ็ดมันเล็กไป
นายเรา
อันนี้เบอร์สามกับเบอร์ห้านะตอนแรกจะเอาเบอร์ห้า
เรียกว่าไอ้พวก
ใหญ่ไปเอาเบอร์สามตัวหนึ่งเบอร์ห้าตัวหนึ่ง
ร่าง ร่างทีม
เอาเลย
เอาแล้วดึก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 
เอาร้านเด้งถูกแล้ว
เออ
ไม่เจาะ เบ็ดเบอร์สาม มีน้ำหนักกว่าเดิมนิดนึง มีน้ำหนักกว่าตัวตัวแรกนิดนึง
ไอ้ว่าหรือเปล่า
ชุบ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 โอ้โหนิดนึงจริงๆโอ้ยกรกน้อย
แดงป่ะ โตโต
กรกน้อยกรกน้อย นะใส่กระชังไหน
ฟันถุงกันเอามาเนี่ยมาเนี่ยมา
เออ
เอามาใส่นี้
ใส่ชังลุงไป
เออเออ
อย่าไปทำข้าวคั่วมาแก
เขาทำเขาคั่ว
ตัวน้อยตัวน้อย
ตัวน้อยตัวน้อย
เฮ้ยกินเม็ดเบอร์ห้าเลยเหรอวะตัวแค่นี้
เบอร์ห้าเมื่อไหร่ก็กินเฮ้ยนี่ใบคู่วะเดี๋ยวเว้ยอ๋อสองตัวล่างบนเลย
อืม เบ็ดคู่เบ็ดคู่ ใช่
เบอร์ห้ามากินพวกวันพุธวันพุธเบอร์ห้าอย่างกินนี่ได้เลย
เออมันกินเบอร์ห้าว่ะตัวขนาดนี้เราใส่มันจะผิดละ เบ็ดเบอร์เล็กอย่างเดียวเลยเรา ใส่ต้องเปลี่ยนเป็นเบอร์ห้าหมดอีกแล้วมั้ง ห้าชินุนะ
เบอร์ห้า
เออเบอร์ห้าทีนู้ว่าดี
แกะเหยื่อถุงแรกก่อน
ไปไปตกไปตกไปตกไปใส่กระชังนี่เขา
เออคือทำปลาเขาคั่วเนี่ยเขาบอกว่าทำปลาเขาคั่ว
เหยื่อเรานะครับ เหยื่อมงคลชาแนล
ดูดูจะมาดูเหยื่อ
จึ๊บ
channel มงคลด้วย
เหยื่อมงคลชาแนล
ถ้าพูดปลา
เด็ดจัด
แย่งปลาอะไรแล้ว
ไอ้นี่เหรอว่าสี่สิบบาทแบบนี้เท่านี้เหรอ
ใช่
ถ้าเกิด
ถ้า
ถ้าเกิดปลาแย่งมาก็เป็นผู้
ถ้าตกตกชิงหลิวสปิวอะโอเคแต่ถ้าตกไอ้นี่ตกหน้าดินนะผสมลำเพิ่มไปอีกเท่านึงหรือไม่ก็ผสมขนมปังเพิ่มอีกเท่านึง ประหยัดได้ แต่อย่าไปผสมกับเหยื่ออื่น
ทำไมอ่ะ
เพราะของเราสูตรเราโดยเฉพาะ
อ้าวเฮ้ย
ไปผสมเหยื่ออื่นก็ไปซื้อเหยื่ออื่นใช้เถอะ มันจำเป็นต้องใช้เหยื่อเรา
ไม่ใช่ถ้าไปถ้าไปเอาเอาเหยื่ออื่นไปเก็บเหยื่ออื่นใส่ไม่ได้
ใส่ได้กับลำไอ้นี่ลำกับไอ้ขนมปังก็ใส่ไปเถอะขนมปังข้าวกับลำอะ
ฟังพิเศษ
เอออย่าไปใส่ไผ่เขียวไปใส่อย่างอื่นมาปนมั่ว
ไม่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 มีที่ไม่มี
โอ้ยไพ่เที่ยวเขาไม่ใช้กันแล้วเดี๋ยวนี้
เออไปใส่ปนมั่วก็ไม่มีประโยชน์แล้วเหยื่อเราอะ
เขาใช้นมปังข้าวอย่างนั้น
อืมอืม เออใส่น้ำเปล่านะ
ใส่นิดเดียว
ออกทางนู้นนะพี่
ไปทางนี้เฟบ
ก็ไม่ขาดโรตีอ่ะ
จุ๊บ อ่ามาคันนี้ ว่าจ๋อคันนี้แข่งหน่อย
มองคุณเราไหมมองหน้าให้มองตู้หรือไงอ่ะ
ไปมองเขาได้ยังไง รู้
อ่าครบแล้วครับสามคันนะครับคันเบาๆ
แต่ว่าเอาว่า
จัดไปสองตัวแล้วนะ
ไปไม่ไปว่า
<laughs>
ติดเดี๋ยวติด
ของน้าเขาหกคัน
ไม่ไม่ไม่ถ้าติดแล้วมันมีใครเลยให้มัน
หกคัน ห้าคันเราสามคัน
หาเนี่ย
หน้าที่กลับ
โอ้โหไม่ไหวแล้ววะ
ทำไม
นี่ เบ็ดเล็กอะ <laughs> ต้องเปลี่ยนเป็นเบอร์ห้าหมดแล้ว ติดแล้วมั้ง
เฮ้ยลองวัดดูนะ
ติดแล้วแหละวับ เปลี่ยนเป็นเบอร์ห้าหมดแล้ว
ไม่ได้ปลาครับ
เบ็ดเล็กไม่ไหว
นี่ปลาตะเพียนแดงอยู่นี่
<laughs>
ทันกันหรือเปล่าของแก
ไม่ผ่าน
ตีมันก้อน
ตีเป็นก้อนเดียวกันไม่ผ่านหรอก
แล้วก็พวกปลาแย่งแล้วก็ปลาตั้งแต่ว่าเราผู้เหมาเอามาเลย
โอ้โหได้ไม้มาด้วย
ฮะ
นี่ไง <laughs> กระมังน้อย
วางวางมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
<laughs> พร้อมไม้
นี่มันชอบตีเล่นเลยมันสนุกมัน
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเบอร์ห้าแล้วไม่ไหว
เออ
ตัวเล็ก กินดีแต่ไม่ไหว
ตัวเล็กมันกินดีเนี่ย
เราจะห้าปลานิลไงเลยใช้เบ็ดเล็ก แต่ไม่ได้เรื่อง
เดี๋ยวก่อน
ตัวที่สามแล้วตัวเล็กๆทั้งนั้นเลย
จะจะดูปลานิลใหญ่
ปลานิลมันกินแล้วแวงไงคอยใช้เบ็ดเล็กๆไงแต่ใหม่นี้ไม่ไหวครับ
ป่านนี้มันไม่มีอ่ะมีโต๊ะโต๊ะก็ชายเนี่ย
<laughs> เอาเบ็ดเบอร์ห้าดีกว่าเปลี่ยนเบ็ดมาอันนี้ชินุเบอร์ห้า <laughs> ต้องขยับเบ็ดเบอร์เบ็ดขึ้นมา
เอาระวังเย็นกองกองไว้
กองมันต้องกองไว้ ที่วางมีเยอะแยะต้องมาเบียดอยู่ฝั่งนี้
ทันก็ต้องอยู่เป็นวาย เชื่อเลย
<laughs> การการ การเป็นว่า
เนาะผมอ่ะ
ขยับมาขยับมา
เออโอ้โหเฮ้ย
กัดทุกจะพูดเปล่าถูกเออ
ไปวางอะไรกันนะเออ
จะติดไหมอ่ะตัวเล็กที
ติดตัวเล็กมันก็กิน
เนี่ยมันติดอยู่นะตัวเล็ก สายย่อนก็แนวแนวเนี่ย โอ้ย ต้องขยับเป็นเบอร์ห้าให้หมดเบ็ดเราไม่งั้นโดนไอ้ตัวน้อยเล่นหมด น่าจะติดแล้วแหละ พับปั่นเลยแล้วกัน ปั่นแบบไม่ต้องตวัดตวัดหน่อยก็ยัง <laughs> ปึ๊บจุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ป่าก็ติดนะจะมีขยะมาด้วยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งวิ่งเฉียงวิ่งเฉียง วิ่งเฉียงมาทางนี้ วิ่งเฉียงวิ่งเฉียง วิ่งเฉียงวิ่งเฉียง ป่าด้วยขยะวะ
เอาติดเราเว้ย
ป่าด้วยขยะวะวิ่งเฉียงวิ่งเฉียงเฮ้ยป่า อุ้ยตะโกกยกเลยมีแต่ตัวขนาดนี้อ่าเริ่มใหญ่แล้วเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว
ติดท้องว่ะ
อ่า ใครเอาใครเอา
เอามาดิ
อืม <laughs> ตก
อย่าไปทำให้ปลา
ตกปลาโชว์เหยื่อ
ไม่ไม่เขาจะเอาปลา
<laughs> ตกปลาโชว์เหยื่ออย่างเดียวเรา
เขาจะเอาปลาเนี่ยเขาจะเอาไอ้ไอ้ได้ไปอะไรวะไอ้ไอ้วาด
นี่ตัวที่สี่แล้วนะ
มา
บอกแล้วเหยื่อมงคลอร่อยจริง
ดูได้เบ็ดเบ็ดเบอร์อะไร
อันนี้เบอร์หนึ่ง ตัวนี้เบอร์หนึ่ง
มามานี่นี่นี่จับไหม
หนึ่งก็เบอร์ห้าสองคัน
โอ้โห ตัวนิดเดียวนี่ว่าเบ็ดอะ
อ่า จับปลานินไงอันนี้ไม่เปลี่ยนนะเบอร์หนึ่งได้ปลาใหญ่เว้ยเอาเว้ยเว้ย
อืม เอาเฮ้ยเฮ้ย
ย่างเลยย่างเลย
ย่างไหม อยู่แกหน้าลงครับ
นี่นะเหยื่อมงคลชนะนะครับผสมน้ำใช้ได้ทันทีนะ อันนี้หนึ่งกิโลนะ หนึ่งถุงหนึ่งกิโล สี่สิบบาทก็ถ้าตกตะกร้อก็ผสม ลำเพิ่มได้นะครับอีกเท่าหนึ่งหรือว่าขนมปังเท่าหนึ่งก็ได้นะเพื่อความประหยัดแต่ถ้าชิงหลิวก็ไม่ต้องผสมเลย
อะไรเอาไปทำไมเล่าใส่น้ำไปก่อน
นะได้ปลาด้วยปลาเข้าด้วยเหรอ
เอาแช่ไว้ก่อนไม่ใช่เลยปลามันเข้าอยู่เปล่าแล้วปลาลายไงได้ปลาลายสวยอะ
<laughs> ปลา ปลาเสือต่อ
ไม่รู้อะไรไม่รู้
กระติ้ว
เอาเอาเอาแช่ไว้ก่อนนี้ยังไม่กลับบ้านเลย
สองผู้เท่า ผมได้สี่แต้มแล้วนะ
วางไว้เลย
จากการเหวี่ยงตรงนี้นะ ลุงได้หนึ่งตัว จะได้ไหมเยี่ยมของคนจะได้ปะล่ะ
ได้ได้นี่ปลานี่ไอ้นี่ปลากระมัง ไอ้นี่ไม่ใช่เหยื่อ
ถ้ามาเล็กมันไม่กินหมดก่อนแล้วก็โดนทุกปลานะฮะปลาเก็ดเราเนี้ย
ซื้อเยื่อ
แต่สวายก็ไม่แน่จะโดนนะเพราะว่าเราตกเขื่อนนะครับเราก็โดนสวายเหมือนกัน
แกก็ซื้อเยื่อมันเลยแล้วแกไม่ต้องมาซื้อร้านน้ำนี้หรอก
มันต้องซื้อบ้าต้องต้องผสมขนมปังลำนี่ก็นั่นด้วย
ไม่ต้องมาต้ม
นมปังมงคลก็มีขาย
นมปังข้าววะแกไปซื้อนมปังข้าว
โลโลยี่สิบบาทปั้นให้เราด้วยเอาไหม มีไข่ครบแล้ว
เฮ้ยเหี้ยมันอยู่เนี่ยนกขี้จังวะเนี่ย
นมปังข้าวปั้นแล้วนะโลยี่สิบบาทนะไปซื้อที่มงคลนะ
เออ
เออ มีหมดแล้ว
นี่เนี่ย
งั้นเดี๋ยวจะเอานี่ให้หมดนะมาที่มงคลหมดแหละ
เออ
อร่อยเหยื่ออร่อยไหมโธ่
แล้วนมปังปั้นก็ซื้อลง
ของจริงไม่ได้โกหก
โหยี่บ้านเอามา
สี่ต่อหนึ่งแต้ม
เอาปั้นมา
เดี๋ยวนะมันอยู่ใกล้ๆบ้านผมอยู่แล้ว ไม่ต้องไปซื้อแม่งนะ
โยนไปหลุมเดิม
เออไม่ต้องซื้อร้านละนมปังปั้น
ตัวที่ห้าผมหมายแล้วนะ
อืม
เหยื่อเหยื่อผมมันเด็ดอะต้องบอกเลย เหยื่อมันเด็ดเหยื่อมันเด็ด ถูกไหม ดูขามือเลย อ้าวเมื่อจะหลุดว่ะ
ไปตามมาได้ใครหรอ
หลุดเว้ย อ้าวไม่หลุดไอ้นี่ฟรี
หลุดป่ะ
เบ็ดมันกากไปหน่อย
หลุดป่ะ
<laughs> ไม่ไอ้นี่มันฟรี เบ็ดผมมันกากไปหน่อย เบ็ดโบราณนะ ใช้มันคุ้มว้า
มังกะมังกะมัง
มันไม่มีตัวใหญ่มาเลยละลุงเอ้ย ถ้าไม่มีตัวใหญ่ผมต้องโดนมั้งแหละ
กะมังกะมังกะมัง
มังน้อยนะเก็บเล็กผสมน้อยครับอาศัยว่ากินไวแค่นั้นเอง
แต่ว่า
อาศัยว่ากินบ่อยๆ กินทุกไม้ อืม อ่ะลุงไหนเอา
เขาเข้ายาวไปทำแล้วนี่
เอาลุงนัดอย่างเดียวเลย
เออ
<laughs>
ตกลงเดียว
นะตก เดี๋ยวไปไปมาตกตุ้งติ้งดีกว่าเย็นเย็น
อืม
อันนี้เบ็ดเบอร์สามกับเบอร์ห้ากินเบอร์สาม รอตัวที่หก ตัวที่หกต้องตัวเป็นโล
ไม่มีเงินก็จะมามาตกเบ็ดยังไงไม่มีเงินซื้อดู
เราก็ตีอยู่ที่เดิมนะตัวใหญ่ไม่มาสักทีวะ ตีทับกันไปทับกันมานี่ เฮ้ยปลาเริ่มขึ้นแล้ว ปลาเริ่มขึ้นแล้วลืมเอาแบตมาครับแบตที่หัวที่กล้องหมด หาเหลี่ยมก่อน
ข้าไม่เป็นไรหรอกเพื่อข้ารวยขึ้นก็ได้ค่าแรกแล้ว
เออ ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้เอาที่ไม่เอา
โอ้โหคันนี้โก้งเว้ยลุง
อ๋อคันเล็ก
ตะโกกแน่ตะโกกแน่ อยู่ไหมอยู่ไหมโดนเลยเอาเลยปุ๊บ
โกกอะ ไอตัวขึ้นเมื่อกี้ป่ะเฮ้ย
โอ้ยเบาเถอะวะ เฮ้ยเฮ้ยมีอยู่มีอยู่
ฮะ
จุ๊บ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 วิ่ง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 
กล้องด้วยนะ
อืม
ใส่กล้องด้วย
ตัวที่หกนะ
อืม
นับตัวด้วย
เพราะมันมาเอาเยื่อค่ายเนี่ย
เนี่ย
เอ้ยโถ่เอ้ย
ค่ายเยื่อเออค่ายเยื่อ
ใหญ่ไหม
ตัวเท่าเมื่อกี้แหละ
มา
นี่นะตัวที่หก
นี่นี่หมู
มาร่างได้หกตัวแล้วมากี้นี่
เยี่ยมมันอร่อย
เหยื่อดีเลยดิเนี่ยมา
เยี่ยมมันอร่อย
ไม่รู้กูซื้อมึงแล้วแหละไม่รู้
เยี่ยมมันอร่อย
ซื้อทั้งทางเหยื่อมึงแหละโอ้ย อะไร ถ้ามันตกได้ไหมตรงที่เราทำไว้น่ะ
ได้
สายหย่อน
ทุ่นอยู่เลย มีทุ่นหนึ่งนั่นน่ะทุ่นลอยเต็มเลย
ตัวน่าจะไม่เกินหนึ่งขีด
เออทุนอยู่กว้างนู้นกว้างนี้ไอ้นี่อยู่ตรงกลางตรงกลางตกกว้างตรงกลาง
กลางกันนะ นั่นน่ะเห็นนั่นน่ะลอยตุ้งเท่งไงทุ่นตรงไหนกลางกันน่ะ
ไอ้นั่นทุนอ้อยเขาเหรอ
เออไม่เอาตะข่ายดิ
ทุนตะคัด
เนี่ยทุนตะข่ายเขานั่นน่ะ เขาเขา
เนี่ยมันก็ตกกันตรงนั้นได้
เขาลงติดดินแล้วเขาก็ปล่อยให้เห็นว่าเนี่ยตะคัดตรงนี้นะตีไปดิ
เนื้อให้ไอ้คนนั้นมาตีเห็นป่ะต้องรู้เมีย
อ้าว
อันนี้แต่ว่ามันไม่ลงนี่มันลงไหนไม่ได้น่ะ
ย้อนเหรอ
ลง มันลงอยู่อย่างนั้นเลยป้านั้นไม่ได้เก็บมันป้าตรงนี้เนี่ยไม่เก็บมันอยู่อย่างนั้นแหละ มันตกกว้างหนูหรือกว้างนี้เราไม่รู้กันนั่นแหละ
ไม่รู้ละมันมันจะยังไงล่ะ
มันลงอยู่อย่างนั้นแหละมันก็มันลงตรงนี้มันไปติด <coughs> เขาเลยดึงขึ้นมา
เราไม่รู้อ่ะเพราะว่าเราไม่กล้าไปตีแล้วเพราะเราไม่เคยไป
ลุงมันไม่เห็นมีตัวใหญ่เลยล่ะ
ไหนล่ะ มาเนี่ยโอ้
นี่จะใส่เว้นน่ะ
เฮ้ยมันติดอะไรมาวะเนี่ย
เกี่ยว
แล้วเบ็ดต้องตัวมันก็งานได้
เกี่ยวปากเกี่ยวท้องไง
กลางไปแป้งๆเลย
เบ็ดต้องตัวก็ติดงานได้
ถ้าไม่มีตัวใหญ่มันต้องโดดมั้งแล้วเนี่ย
ไปไปดูไปดู
แก โอ้ยตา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 ย
ไอ้นี่ไอ้นี่ใหญ่เว้ยเฮ้ยเอาเร็วเร็ว้
โอ ย
อันนี้ร้อยกว่าโลเนี่ย
ไหนวะ
นั่นน่ะมัดดิ
ติดแล้วบัก
ร้อยกว่าโลตัวเนี้ย
ทำไมเบาวิวเลยวะ
ร้อยตัวโลวะ
แต่จะไม่ติดว่ะ แต่จะแห้วจริงอันนี้เฮ้ยหนีเว้ย
ไม่แห้วหรอกเข้าปลาวิ่งเข้าไอ้โกกอะ
ตัวที่เจ็ดแล้วนะ นับแต้มนี่กินคาดเลยนะ
เหยื่อเขาไอ้นี่ไอ้เบ็ดเขาเบา เบ็ดเขาเบาบาง
เล็กจริงไม่มีตัวใหญ่เลย
เออ
เนี่ย
มางัดตัวที่แปดก่อน
เอาให้สิบตัวไม่ได้กลับบ้าน
ตัวที่แปดไหนวะ
ยังยังยัง
ใช้เปล่าใส่มันย่อน
มันวิ่งเข้าหาย่อน
มันไม่มีเหยื่อเราก็ไม่รู้อ่ะเพราะมันไม่มีเหยื่อ มัวนอนอยู่เนี้ย
ใส่จะไม่อยู่ว่ะ ทันดิที่เหลือเลย
เนี่ยกูว่าแล้ว กูว่าเขา เอ้ย
ทัน
เอ้ย
เฮ้ยไม่ผ่านนี่ว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันปลา
คนละเรื่องกันแล้ว
อันนี้มันปลาเออเฮ้ยมีไซส์แล้วเย้
เอาแล้ววะ
เอาเว้ยไปปลามีไซส์แล้วเว้ย
เออมา โอ้ยให้ดีไว้ตัวเนี้ยกูบอกแล้วมันมันไม่ใช่พันหรอกมันมันดึงยืดยืดยืดมันพันปั่นมันก็ยิกยิกดิ
ที่ตักที่ที่ตัก
โอ้ยโอ้ย
ตัก
ล็อก
ระดับ
ล็อกก็กากไม่ยอมมุดออกเลย
เออนั่นแบบเดียวกันแหละ
มามีไซส์กับเข้านิดนึงแล้วนิดนึงนะ
เนื้อน่า
นิดนึง
น่าจะแปดเก้าโลหรือว่า
มีไซส์นิดนึง
เป็นละเป็นโหล อย่างเงี้ย ของผมมันก็แบบนี้ปั้นไม่เข้า
น่าจะเป็นปลานิลป่ะ
มาแล้ววะ
ปลานิล
วิ่งเข้าเดี๋ยวน่าจะตะโกกแล้วนี่โอ้
ไม่ใช่โก้
ว้าย
โห ฝาติดท้อง
โอ้โหงานนี้ร่ามนี่นะ
โอ้ยเราก็นึกว่าตัวใหญ่
ก็เกี่ยวทั้งท้องทั้งตัวมาทั้งก็มีมีไซส์ไง
ไม่รู้ละตัวที่แปดแล้วแหละ
<laughs>
ตัวที่แปดให้มีสายหน่อย
เออมีไซส์นั่นแหละไอ้ก็ต้อง
โอ้ยเราก็นึกว่าจะได้ตัวเป็นโล
แม่งเกี่ยวทั้งหางทั้ง หาง
โดนบ้างแล้วโดนบ้างแล้ว
ก็แพนี้นะ
อะไรเนี่ยเสียงอะไรวะเนี่ย
ไม่มีสวิงให้ <laughs> สุดท้ายก็ต้องซื้อใช้สวิงเราอีกแล้วนะครับสวิงน้อยๆของเรา
แม่งย้อนหมดแล้ว
นี่ดราม่านะ
เป็นไง
ก็ไอ้เอ็นย้อนหมดแล้ว
ขอบคุณใช่ไหม จริงด้วย
กินจนย่อนแล้วพันอันนี้เปล่าอันนี้ย่อนตามมาเนี่ย
ใส่นะครับ
อันนี้มันย้อนอยู่แล้ว
ออกไหม
เราค่อยบุ้นนี่
ออกไหมเหมือนเหมือนนอกเหมือนนอกเออ
เอ้าโรตัวแค่เนี่ยไอ้แม่เย็ด
ใส่แล้วชอบติดมากเลย บอกว่าอย่าไปตีเลยรุ่น
พันหมดเลย
พันหมดทุก
เดี๋ยวมันลากเลย
พันหมดเลย <laughs> อ่าลุงได้หนึ่งตัวนะแต้มที่สองยังลุง แต้มที่สอง
ก็ได้
ในคันกลางแกกินแล้ว
กลางติดเปล่า
เท่าไหร่สิบอย่าง
ตัวนี้ต้อง ต้องขีดถึงปะวะ
สิบหรือเก้า
ตัว ตัวนี้เท่าไหร่วะ
เก้า
โอ้ยตัวนี้ยังไม่ถึงสองขีดเลย
อ้าว มันตัวที่เก้าวะเหรอ
ตัวที่เก้าแต่น้ำหนักอะ
อยู่แล้ว
อยู่แล้วล่ะมันดึงหน่อย
น้ำหนักมันไม่ได้ไง
ไอ้โกก
ตัวมันใช่แต่น้ำหนักมันไม่ได้
กินเบาๆแน่
ไอ้โกกแน่นะแต่ว่ามันตัวมันไอ้มันกินแล้วมันดึงยืด
แต่ละตัวเออสาวขันเล็กๆมาแล้วเนี่ย จะได้มันๆหน่อย ยังไม่มีตัวมันๆเลย
นี่น้ำลงดีจัง
กำมังน้อย
มังสวิรัติ
ตัวที่เก้าเหล็กตัวเดียว
เออเออมา
แต้มเดียวกลับบ้านได้
กลับพร้อมกัน เดี๋ยวจะจะเท่ากลับไปดิ
แล้วกลับสิ
ไปรับหลานนะ
อ้าวฝนเริ่มหยดแล้ว
ฮะ
ตัวที่สิบยังไม่มาเลยฝนหยดแล้ว อ๋อ นะผมรอตัวที่สิบยังไม่มานะของลุงเก็บแล้วนะครับตกแต่เช้าได้สิบกว่าตัว กับเบ็ดหกคัน
อืมอืม
เบ็ดลุงเขาตัวใหญ่อะเรื่องของเรื่อง
เบนิก
นี่เบ็ดตัวใหญ่นะครับ
เบอร์สิบสาม
ก็ใหญ่กว่าเบอร์ห้านิดนึง เขาเป็นเบ็ดธรรมดาไม่ใช่นี่ก็ขี้หนูนี่
เฮ้ย
พี่หนู
มาแล้วว่ะเฮ้ยฝนเนี่ย
นี่นุเบอร์อะไรเจ็ดเหรอ
เบอร์เบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ดอ่ะผมเข้าใจเบอร์เจ็ด
ฝนเก็บไว้ให้ฝนเลย
เราใช้เบอร์ห้าเก็บเลยนะไม่รอนะตัวที่สิบนะ
ไม่เอาไม่เอาเก็บเลยเก็บเลย
โอเค ก็เมื่อกี้ให้ลุงนัทไปหมดแล้วนะเก็บแล้วฝนมาแล้วนะครับ <laughs> รอตัวที่สิบไปมาอีกทีโอเคก็คลิปนี้มา test เหยื่อนะครับก็เห็นเห็นนะ
แต่เท้าไหน
เก้าเก้าตัวสามแต้ม
เอาไปไว้นะ
ของลุงนู้นของลุงนัทได้สองนะของลุงคนนี้ได้สามแต้มนะครับ
เออ
เวลาที่ตกพร้อมกันนะ โอเคก็ มันเป็นแม่น้ำมันนะพอเราตุ่มตุ่มแล้วปลาใหญ่มันหายมันมีปลาใหญ่นะเราตุ่ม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 หลายๆคันปลาใหญ่มันหายนะ
คนไม่ต้อง
ก็มีแต่ปลาเล็กเข้านะครับผม
เอาหน้าผม
โอเคถือว่ากินดีอยู่นะ ก็ชอบกดไลค์กดแชร์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
มาใกล้นะ